สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับสวัสดี วันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ วันนี้จะมาแกะ กลีบเกสรนะครับ แกะกลีบเกสรออกนะครับวันนี้จ้างคนงานมาแกะนะครับ แล้วก็กวาดโคนออกนะนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะแกะกลีบเกสรออกนะครับ ก็จ้างป้าเอิงนะครับกับ น้องล่านะครับ มาช่วยนะครับแล้วก็ มี มี ภรรยามาช่วยนะครับวันนี้แต่งตัวดีเลย เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไล่เป็นแถวต้นโซนต้นใหญ่ ตีออกแล้วนะครับโซนฝั่งนู้นตีออกแล้ว ก็มาเหลือฝั่งนี้ เสร็จหรือยังยาย ยายทำไมเดินนะ <laughs> ยายเดินหลายต้นแล้วนะ อ่านี่คนงาน <laughs> คนงานเนี่ยเมื่อยคอนะ อ่ะบายบายท่านผู้ชมหน่อย บายบาย <laughs> อ่านะครับ ดอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาหาป้าอึ่งก่อนมาหาป้าอึ่ง ป้าอึ่งดอกเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
โอ้อึ่งบอก
มากมายกายกวาง
มากมายไก่กอง
เออ
อึ่งทำอะไรมันนะ
มันสามรุ่นนู่นด้วยนี่
อึ่งทำอะไรมันเนี่ย
โอ้ยถอดโบกเขาเจ้าเอิญถอดโบก
ถอดโบกอื
<laughs>
ม
เขาเจ้าเอิญถอดโบก
อ้าว
ก็ออกจากหางแง่ด้วย
อะโต้โต้ โต้ทำอะไรโต้โต้มาทำอะไรเนี่ย โต้มาคุมแม่
ไอพี่ก็ ไอพี่ก็มาเดินตามหลังแม่ตลอดนี่เลย
เออเอา นี่ครับวันนี้พามา
อุ้ยสามรุ่นคุณเด่นอู้บ่จักเป็นดอกบ่จักอันเป็นแง่บ่จักเป็นหมาก
อืมเดี๋ยวป้าอึง เดี๋ยวป้าอึงต้องต้องมากวาดอีกเนาะนี่
กวาดอีกบ่แล้ว
<laughs> หมดแล้ว
บ่แล้ว
อ๋อ
ถ้าโดนบ่เบิดนั่นเบิ่งดูหลายคักหลายแน่ดู
โอ้ป้าอึงบอกว่ามันดอกเยอะมาก
ทั้งโคนทั้ง
ดอกมาจากไหนตอนมาดูก็ไม่เห็นมีดอก
บัว ดอกกระเดือกกระเติบ
เอา เดี๋ยวให้ป้าอึงทำงานไปก่อนเดี๋ยวเราก็ไปทำงานก่อนเดี๋ยวแม่ภรรยาด่า <laughs> ภรรยาจะบ่นเอาอีกอ่า อ่านะครับนี่ นี่ครับ
สีสีบน ไม่เอาไม่เอาอย่าไปใส่มันมันสิโดนไม่เอา
<laughs> อ่าดูแม่ไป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 เรียนรู้กับแม่ไป อ่า
มาเด้อมานี่มานี่มากับแม่นี่
อืม เอาครับ เดี๋ยวผมไปหาไม้มาปัดของผมก่อนนะครับก็ไล่กันเป็นแถวแถวนะครับ
มันออกบางอาจะไปอันนี้เบิ่งมันสิถอด ตามันสิเข้าตาถอยออกมาโอ้
ครับไล่เป็นแถวแถวไปนะครับ
มันเป็นหมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะฉีด เอาแอร์บัสเสียอีกแอร์บัส ตัวกรองน้ำมันนะมันโดนผู้เล่ไปสีจน น้ำมันพุ่งเลยนะครับผมต้องไปซ่อมก่อน ผมขับเมื่อวานเอ้าทำไมมันมีน้ำมันกระเด็นมาพอเปิดมาขนาดไหนสะเต็มเลย ครับเดี๋ยวไปซ่อมแอร์บัสแล้วก็เดี๋ยวมาพ่นบำรุงพรุ่งนี้ เดี๋ยวอีกดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมดู ตัวนี้ฮะเนี่ยแกะเกสรนะครับอันนี้ แกะเกสรออกแล้วก็กวาดออกนะครับ กวาดออกก็ใช้ ใช้เยอะอึงนี่แหละ นะครับแจ้งรายงานเยอะอึงนะครับเป็นคนช่วย เพราะทำคนเดียวไม่ไหวนะครับก็หาผู้ช่วย นี่ครับนี่วันเว้นวันนะครับ วันเว้นวันก็จะมารดอยู่บ่ายสองนะครับบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ สิบนาทีก็ก็ ถือว่า ก็ยังกลางไม่มากนะครับก็ หางแย้เริ่มไหม้ เกือบสุดแล้วเนี่ยต้องเติมน้ำได้แล้วในขณะนี้นะ เติมทีละห้านาทีนะครับเพิ่มทีละห้านาทีนะครับ นะฮะ กลางไม่ค่อยมากแล้ว ก็ control ได้ว่าอากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับสลัวสลัว สลัวสลัวนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ยไม่แข็งมาก เพราะว่าเมื่อวานรดน้ำไป เนี่ย เนี่ยเริ่มขึ้นลูกแล้ว ช่อนั้น ลูกดูยังแข็งแข็งอยู่แสดงว่าได้ไปอีกวันหนึ่ง แข็งมากเลย แข็งรู้สึกจะแข็งนะ ครับผม สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คนที่ชอบทุเรียนนะครับก็ติดตามนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ